โหด่านนี้ได้นะเนี่ยตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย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 โอ้โห เฮ้ยทำไมวิ่งเร็วขนาดนี้เนี่ย โหมาอีกแล้ว
เซนเล่นเกมตั้งนานกินข้าวบ้างปะเนี่ย
ครับพี่ดีมผมเลิกเล่นแล้วครับ
พี่ถามว่ากินข้าวหรือยัง
กินแล้วครับ
เอ้าดีมเซนคุยอะไรกันอยู่เนี่ย
ก็เซนน่ะสิไม่ยอมกินข้าวอ่ะพี่นั่งเล่นเกมทั้งวันแล้วเนี่ย
เออพี่ก็เห็นเซนนั่งเล่นเกมมาสักพักแล้วเนี่ย
อืม
ไม่ไปหาอะไรทำบ้างเหรอเออแล้วพี่ได้ข่าวว่าเซนกับซิวนี่เขาเปิดช่องเล่นเกมใหม่ด้วยดีม
ใช่ตอนนี้นะคะเซนกำลังจะเปิดชื่อช่องว่าเซนเทนสกอร์กับซิลเกอร์พันค่ะฝากทุกคนไปติดตามด้วยนะคะ
โอเคโอ้โหแล้วนี่เซนเล่นเกมมาสักพักแล้วนี่หากิจกรรมอะไรให้เซนทำดีอะพาคิงคองไปวิ่งเล่นบ้างไหม
อืม ไปสิ
คิงคองนั่งเหงาอยู่หน้าบ้านตัวเดียวเนี่ย
โอ้ใช่
ครับงั้นผมพาคิงคองออกไปได้เลยนะครับ
โอเคให้เอาเออร์เลอร์ไปด้วยไหม
คิงคองตัวเดียวพอแล้วเดี๋ยวเซนไม่ไหว
เรื่องคงพาผมลาก
เออ
เออเออเลอร์แรงเยอะไง
ไป
เออร์เลอร์น่าจะพาเซนไปเดินเล่นแล้วแหละ
สูงกว่าผมด้วยเลย
อืม
โอเค
เฮ้ย คิงคอง
แกทำความผิดไว้ ฉันจะต้องจัดการแก
ผมไม่ได้ทำเลยนะครับผมแค่มาเดินเล่นผมผิดด้วยเหรอครับ
ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอว่าแกทำอะไรผิด มาให้ฉันจับตัวซะดีๆ
เอ้าดีมจะไปไหนเนี่ย
จะไปร้านนะพี่
เออดีดีดีเดี๋ยวพี่จะฝากซื้อของด้วย เฮ้ย ดีม เอ้าเมื่อกี้เซนพาคิงคองออกไปวิ่งไม่ใช่หรอ
อ้าวเออใช่
แล้วทำไมอยู่ดีๆกลับมาแต่คิงคองเนี่ย
เออแล้วเซนไปไหนอะ
อันนั้นพี่ดิมช่วยผมด้วยครับ
เอ้านี่ไงเซนมาแล้ว
โอ้โหเซนปล่อยคิงคองมาได้ไงเนี่ยแล้ววิ่งหนีอะไรมา
ตำรวจหัวไซเรนครับ
เฮ้ยมันมีจริงเหรอดีไหมตำรวจหัวไซเรนอะไรเนี่ย
ไม่มีหรอกพี่เซนคงเล่นเกมมากไปอ่ะ
เออใช่เอาว่าเซนคงเล่นเกมมากไปหรือเปล่า
แล้วนี่เซนปล่อยคิงคองวิ่งมาเนี่ยดีนะที่มันยังวิ่งกลับมาบ้านถ้ามันไปที่อื่นทำไงเนี่ย
ก็ของมีตำรวจหัวไซเรนมาถ้าพี่ไม่เชื่อก็ถามคิงคองก็ได้
โอ้โหดีมนี่ถ้าคิงคองมันพูดได้นี่ทำไงเนี่ย
นั่นดิ
เออ
ถ้ามันพูดได้มันก็ไม่ใช่หมาแล้ว
อะไรเนี่ยให้เรามาถามคิงคองไปเถอะดีมดีเมื่อกี้ดีมจะไปไหนนะไปร้านใช่ไหม
ใช่
วิอาจริงๆนะ
จริงๆอะไรเนี่ยโอ้ยังไม่เลิกอีก
อืม
เนี่ยคิงคองมันไม่เห็นพูดเลยเลย
ใช่ไม่เห็นพูดเลยอ่ะสวัสดีครับดิ
ทำไมไม่มีใครเชื่อผมเลยเนี่ยพูดจริงๆนะ
ไปเถอะดีมเดี๋ยวพี่ฝากซื้อลูกชิ้นตรงร้านหน้าปากซอยด้วยนะ
อืม
ใส่น้ำจิ้มมาเลยสามสิบ
โอเคฝากฝากของด้วย
โอเค
ไปแล้ว
ไป
เดี๋ยวครับพี่ดีม
เอาอะไรเซน
พี่ดีมระวังตัวด้วยนะครับ
โหเซนนี่ยังไม่เลิกเหรอเนี่ยไปเถอะดีมไปอย่าลืมของฝากพี่ด้วยล่ะเดี๋ยวค่อยมาเก็บตังค์ ไปเถอะเข้าบ้านได้แล้ว โอ้
มีอะไรเหรอคะพี่รปภ เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
ฉันจะจัดการกับทุกคนที่ทำความผิด
ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนะแกจะมาจัดการฉันเรื่องอะไร
ลองคิดดูดีๆว่าแกไปทำความผิดอะไรมา
ไม่นะอย่าเข้ามา
เซนเล่นเกมอะไรเนี่ย
เราบอกในอานี่ด่านผีเนี่ย
เล่น Roblox อีกแล้วเหรอโอ้โหเล่นมาทั้งวันแล้วนะเนี่ย
ด่านไซเรน
เอ้า ดีมเป็นอะไรมาเนี่ยวิ่งหน้าตาตื่นมาเลย
เมื่อกี้ดิมเจอรปภอ่ะ
รปภรปภหมู่บ้านเราเหรอ
ไม่ใช่พี่รปภอ่ะบนหัวเขามีไฟอะไรไปด้วยวิบวิบอ่ะ
เฮ้ย เหมือนที่เซนเล่าให้ฟังเลยอะหรือว่ามันเป็นรปภตัวเดียวกันนะ
ใช่ครับพี่ดีมมันคือตำรวจหัวไซเรน
แล้วทำไมมันถึงมาตามเราล่ะ
ปกติตอนนี้ผมเล่นเกมมันก็ตามนักโทษนะครับ
เฮ้ยหรือว่าดีมกับเซนเนี่ยไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่า
ไม่ได้ทำผิดเด้อพี่
ใช่ผมไม่ทำอะไรเลย
เอ้าแล้วทำไมอยู่ดีมันถึงมาตามได้อะ เฮ้ยดีมใครมาเมื่อกี้ตอนที่ดีมหนีเข้ามาดีมได้ล็อกบ้านปะเนี่ย
ดีมล็อกแล้วพี่
เฮ้ยนี่มันรปภที่อยู่หน้าหมู่บ้านเรานี่แล้วเขามากดออกบ้านเราทำไมอ่ะดีมลองออกไปคุยกับเขาหน่อยได้ไหมอ่ะ
อืมอืมได้พี่
โอเค
มีอะไรเหรอคะ
อ๋อ เมื่อกี้ผมเห็นคุณวิ่งมา ผมก็เลยตามมาดูว่ามีอะไรเปล่าครับ
ฉันเจอตัวอะไรไม่รู้ค่ะแถวซอยสอง ฝากพี่รปภช่วยดูหน่อยนะคะ
ผมไม่เห็นใครผิดปกติเข้ามาในหมู่บ้านเราเลยนะครับ
ฉันพูดจริงๆนะคะ
แล้วมันแต่งตัวยังไงอะครับ
ก็ใส่รองเท้าสีดำ กางเกงสีดำ เสื้อแขนยาวสีฟ้า แต่งตัวเหมือนพี่เลยอะค่ะ
เฮ้ย ไม่น่าจะใช่นะครับ ในหมู่บ้านอ่ะก็มีแค่ผมอ่ะเป็นรปภแค่คนเดียว จะมีใครมาแต่งตัวเหมือนผมได้ยังไง
จริงๆนะคะ ฉันไม่ได้โกหก
โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมลองไปตรวจให้อีกทีนะครับ ผมรับประกันเลยนะครับ ว่าหมู่บ้านของเราเนี่ยปลอดภัยที่สุดแล้ว
ขอบคุณนะคะ รบกวนพี่รปภด้วยนะ
ครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
เป็นไงบ้างอะดีมเขาว่าไงบ้าง
เขาบอกว่าไม่เจออะไรผิดสังเกตเลยอ่ะ
แต่ผมเจอจริงๆนะครับตำรวจหัวไซเรนอะ
พี่ก็เชื่อเซนนะ เพราะพี่ก็เจอเหมือนกัน
แต่พี่ยืนดูอยู่ไกลๆเมื่อกี้พี่ว่ารปภคนที่มาคุยกับดีมอะเขาดูแปลกๆนะดีมรู้สึกยังไงบ้าง
ยังว่าคิดเหมือนพี่แหละ
เฮ้ย อย่า